มืัอนี้เฮาก็สิมาสอนวิธีการที่บอร์ดกูบอตินเอ,เองครับทุกคนบอร์ดมันเด้อที่เชียยให้เบิรงนเด้อเสี่ยให้เบิรงมันบุกเข้าเฮ้ยเยอะมีนนนะนคนเนาะมีข่อยในเขียนเด้ออี่เด้อมางไในเขียนบุกออกเลยโอเค ขั้นตอนแก้คือง่ายๆขั้นตอนเดียวคือก็ลิสตาความของวกทาเลยนะครับก็ลิสตาลิสตาเลยโอเคสตาไม่ได้ว,ว่ามาใช้สามารถแก้ได้บอสไปเลยโอ้แล้วก็ทอดใส่ั้มน้่เยอะใส่น้ำกับไข่ขี้บวบโอเคไม่ท้ามันเปิดอะไรนะรคนนะเนาะเสียบมา่วเลยกับคี์บ์ดนีเนาะมันไม่เสียขึ้นมา แ่ามันน่าจะได้กิลิสตาแล้วอย่างนั้นคนก็เนาะโอเคแล้วงี้เราไปพิมบึงพิมบึงเนาะคนเนาะพี่โนตมาครับนี่ครับพิมพิมโอพีค่ะได้แล้วโอเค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 ถ้าทำไปนีอก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดซับไปให้เพื่อเป็นแฮงไกไงไก่เฮ้ยตัวไปเด้อบายบายแต่ก็เริ่มมันนี้เนาะ